คำถามยอดฮิตประกันสังคมนะครับ ตารางจ่ายเงินชราภาพนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีเนี่ยมันได้ประมาณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แต่พอไปรับจริงๆแล้วนะครับกลับได้เดือนละ สามพันสองร้อยสิบแปด เอง ทำไมมันไม่ได้ตามตารางนะครับ เป็นเพราะอะไรคลิปจะมาพูดคุยกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตารางที่ท่านเห็นอยู่นะครับ บ่อยๆที่ผมนักมักเอามาโชว์คือตารางฐานเงินสมทบสูงสุดของประกันสังคมคือฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะเห็นว่าตารางเนี้ยนะครับจะเจอกันบ่อยนะครับ เห็นไหมฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจะได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หรือ สิบแปด ปีจะได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโดยประมาณนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการส่ง ซึ่งฐานตัวนี้ไม่ได้หมายความถึงการนำเอาไปใช้กับนะครับทุกๆคน เพราะแต่ละท่านมีฐานเงินสมทบที่แตกต่างกัน เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าประกันสังคมเนี่ยนะครับ เวลาเขาคำนวณเงินบำนาญเขายึด หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ นะครับหมายความว่าทุกๆครั้งที่เราหรือนายจ้างหักประกันสังคมนะครับ เข้ากองทุนประกันสังคมเนี่ยหักของเราไปกี่บาทก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันมีฐานวิธีการหักอยู่ เขาจะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือน สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฐานเงินเดือนหมายความว่ายังไง ถ้าคุณเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท เขาหักแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็คือ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะเขาหัก ห้าร้อย บาท ในขณะที่ถ้าคุณเงินเดือน หนึ่งแสน บาท เขาหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของฐานสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มันมีฐานตันอยู่ มันไม่ได้หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแสนหนึ่ง แต่หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง นั่นเป็นเหตุผลที่ว่านะครับ ทำไมบางท่านนะครับ ที่เงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ พอไปคำนวณบำนาญแล้วได้ไม่ตรงตามตารางนะครับ ที่พูดกันว่าฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยได้ไม่ตรง เพราะด้วยเหตุผลนี้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราจะมาคำนวณกันให้ดูนะ เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ว่ามันคำนวณยังไงนะครับ หน้าตาแบบไหนนะครับ สมมุติตัวอย่างนี้สมมุติเลยนะครับ ว่าเราส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี แต่ฐานเงินสมทบใน ห้า ปีสุดท้ายหรือ หกสิบ เดือนสุดท้ายไม่เท่ากันนะครับนะครับ โดยยึดฐานคิดที่ฐานความเป็นจริงว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับเงินเดือนนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยนะครับเท่ากันจนถึงปลายปีแล้วก็ปีหน้ามันจะมีการปรับเงินเดือนใหม่นะครับ เพราะนั้นพอปรับเงินเดือนใหม่เงินเดือนมันจะขยับขึ้นนะครับ เพราะนั้นผมก็เอาตามในรูปแบบนี้นะ มาดูกันนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะ วี ที่หนึ่งนะครับ เราย้อนกลับไปนะ เอาเฉพาะ ห้า ปีสุดท้ายนะครับ มาพูดกัน ห้า ปีสุดท้ายปีที่หนึ่ง เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คูณ สิบสอง ก็ แสนสองหมื่น บาท อันนี้เราจะหา หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ปีที่สอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ คูณ สิบสอง ทั้งปีก็ แสนสามหมื่นสองพัน บาท ปีที่สาม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คูณ สิบสอง ฐาน ทั้งปี หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ปีที่สี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทคูณสิบสอง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับทั้งปี ปีที่ห้า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทคูณสิบสองนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ คราวนี้เราเอามาบวกกัน แสนสองหมื่น บวก แสนสามหมื่นสอง บวก แสนสี่หมื่นสี่ บวก แสนห้าหมื่น บวก แสนห้าหมื่นหก เท่ากับ เจ็ดแสนสองพัน คราวนี้ เจ็ดแสนสองพัน หาร หกสิบ ก็คือให้มันเฉลี่ยนะครับ เป็น หกสิบ เดือนสุดท้ายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท นี่คือฐานเงินสมทบที่แท้จริงนะครับ นั่นเองที่เราจะไปคิดคำนวณบำนาญ พอเราได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เราเอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะครับ ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี มาคำนวณมาเข้าสูตรเลย วิธีการคิดนะครับ คิดส่วนต่างจำนวนปีก่อนนะ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปี ส่วนที่เกินมา ส่วนที่เกินมาไม่หายไปไหน มันเพิ่มทุกๆ สิบสอง เดือน เพิ่ม หนึ่งจุดห้า ทุกๆ ทุกๆ สิบสอง เดือน เอา หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ของเดิมประกันสังคมเนี่ย ให้บำนาญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ บวกกับเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มขึ้น เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันสองร้อยสิบแปด บาท นี่คือได้รับบำนาญแล้วนะนะครับ บำนาญตัวนี้ไปเลยนะครับ ต่อเดือนทุกๆเดือน นี่คือวิธีการคำนวณที่แท้จริงนะครับ สำหรับใครที่ฐานนะครับ ห้า ปีสุดท้ายเนี่ยนะครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ถ้าใครฐาน ห้า ปีสุดท้ายมั่นใจแน่นอนว่าเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน มาเงินเดือน สองหมื่น มาเป็นหลายปีแล้วนะครับ ก็ยึดฐานนั้นได้เลย เพราะว่าเราคำนวณด้วยฐานนั้นนะครับนะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นจึงตอบคำถามได้ว่าทำไมบางคนนะครับ จึงเงิน เอ่อ เงินบำนาญที่ได้รับจริงไม่เท่ากับที่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็เพราะเหตุผลนี้นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกันนะครับ ขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อ แล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคาร อย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่ นะครับ เอ่อ ห้า นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง ถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม